นี่ค่ะ ได้หลายหน่ออยู่พี่น้องนี่ หน่อไม้ สิมาสับหน่อไม้พี่น้องนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ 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 ยายไหมมาสับหน่อไม้นี่ นี่ นี่ นี่ค่ะนี่ หน่อบักใหญ่ สับหน่อไม้ไปแกง นี่ค่ะนี่ นี่ นี่ หักสิ โอ้ ค่ะ ใส่กะต่าก่อน <laughs> ใส่กะต่า เออ นี่อีกหน่อหนึ่ง โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย สองหน่อ สองหน่อ สองหน่อแล้ว หน่อมันใหญ่ เดี๋ยวสับก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา สับก่อน สับก่อน นี่ นี่สับหน่อนี่ นี่ ได้แล้ว หา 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 โอ้ย บ่ได้หาหน่อไม้แบบนี้นานแล้วพี่น้อง โอ้ย หน่อบักใหญ่พี่น้อง นี่ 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 นี่หน่อใหญ่ นี่ นี่ อ้าย นี่ นี่ นี่หน่อบักใหญ่ ว้าว นี่ค่ะ หน่ออ้วนหลาย โอ้ โอ้ย นี่ เอาไปใส่ มา ว้าย หลายหน่อแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้หลายหน่อแล้ว โอ้โห เอาไปแกงจืดเนอะ กรุงเทพฯเราซื้อเขาแพง เรามาที่ไร่ที่สวนเราถูก นี่มีอีกนะ แต่หน่อมันใหญ่แล้วพี่น้องนะ หน่อมันใหญ่แล้ว บ่เอา เอาหน่อน้อยๆ ไปหาอีกก่อน มีอีกไหม ไม่มีแล้ว ได้แค่นี้ละ นี่ค่ะ ได้หลายหน่ออยู่พี่น้องนี่ เท่านี้ก็พอแล้ว หน่องามๆ ไปหาต่อ อยู่บรรยากาศเช้าๆค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศเศร้าๆ เสียงนกเสียงการ้องเต็มไปหมด เนี่ย บรรยากาศเช้าๆ เนี่ย ดูบรรยากาศเช้าๆตามบ้านนอกของเขาค่ะพี่น้องค่ะ เวลา 6 โมงนะ
น่ะ กำลังต้มเอิกนั่นน่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ มะนาวมีแล้วมาเยอะอยู่นะ จ้ะ ขอบใจจ้ะ หนูนิด ขอบใจจ้ะละ ดูเดี๋ยวคนขยันดูนี่น่ะ
แบบนั้นก็ถือว่าเฮ็ดไฮ่ได้อยู่ แบบว่าของห้องน่ะ
เต่ามา เต่ามาแรงมาก็งมอยู่นี่นั่นดิ ถั่วต้มหลานนิดเอามาให้